สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านเลยที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผมวันนี้เราก็นะครับพี่ๆพบกันในทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะครับ มาแบ่งปันพระเครื่อง1 ทุ่มตรงของทุกๆวันนะครับ ถ้าวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งโพสต์ชุมชนบอกอย่างเมื่อวานบอกนะครับผม พี่ๆท่านใดนะครับสนใจพระเครื่องนะครับของช่องเราให้ add ไลน์หรือเพิ่มไลน์นะครับเบอร์โทรของเราที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะพระเครื่องนะครับพี่ๆนะครับจัดส่งนะครับไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเสริมเก็บเงินปลายทาง แต่ขอแนะนำให้โอนนะครับพี่ๆจะสะดวกรวดเร็วได้รับของแน่นอนนะครับแล้วก็ปลายทางนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับต้องมีเวลารับสายรับของนะครับแต่ถ้าท่านใดพร้อมก็ยินดีรับใช้นะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP เนาะครับพี่ๆฝากรับชมฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมห้ามพลาดเลยพระเครื่องนะครับแท้ๆราคาแบ่งปันนะครับผมองค์แรกของวันนี้พี่ๆจะเป็นพระคำข้าวพระคำข้าวนะครับขอโทษขออภัยพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะพี่ๆองค์นี้นี่สวยหน้าตาคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังแต่องค์นี้จะเป็นพิมพ์พระบาทขีดรุ่น2นะพี่ๆดูง่ายชัดเจนเลยนะครับผมในท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับอันนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับผมสวยหน้าใหญ่ด้วยพี่ๆนี่หน้าตาอย่างกับรุ่นแรกเลยนะหูตาจมูกปากลึกชัดนะครับนี่พระบาทขีดนะครับชัดเจนดูง่ายเนื้อแบบโอ้โหดูง่ายๆเลยหลังคมด้วยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำถือว่าเป็นพระคำข้าวที่น่าใช้นะครับมากด้วยประสบการณ์นะพี่น่าเก็บน่าใช้มากๆเก็บไว้เผื่ออนาคตได้เลยนะครับราคามีแต่ขยับขึ้นทุกๆวันนะครับผมรุ่นนี้นะครับกับพระหางมากนะครับ นี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อฉาบอันนี้น่าจะเป็นที่แรกผมกะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับพอมาไล่ดูเป็นเนื้อฝาบาทนี่ปี2536เป็นเหรียญรุ่น4อันนี้เอาแค่500พอเพราะว่าเป็นเนื้อพิเศษนะปกติจะมีรมดำอย่างเดียวนะที่เราเจอกันบ่อยๆรมดำนะครับนี่ผิวนี่คามฟ้าเลยนะพี่นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมหายากพบสร้างน้อยมากๆนะพี่ๆเผื่อจะเจอน้อยกว่าเนื้อเงินด้วยนะครับเนื้อเงินก็หลักพันนะ 4-5 พันเลยนะพี่ๆรุ่นนี้นะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะ500 บาทสวยๆเป็นรุ่นประสบการณ์เลยนะพี่รุ่นนี้คือรุ่นประสบการณ์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรูปถ่ายโกษาจารย์พี่ๆไม่ทราบรุ่นแต่เก่าเลยเริ่มเก่าวินเทจอย่างดีอันนี้เอาแค่400พอหลังยันปั๊มอันนี้รอยเปื้อนนี่เป็นเหมือนยางๆอะไรเปื้อนที่พลาสติกนะครับผมก็ไม่ได้เช็ดนะปล่อยมาแบบบ้านๆจริงๆนะครับผมองค์ต่อไปอันนี้เอา300พอพี่เหรียญอุปชาโตวัดโพเทพประสิทธิ์นะครับเป็นเกจิเก่าแก่ของจังหวัดลพบุรีนะครับแต่ปีอันนี้เป็นงานผูกพัทธสีมาปี15นะพี่ๆสวยผิวไฟแดงเดิมๆเลยดูง่าย ชัดเจนราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะพี่ๆสวยคมชัดเลยนะครับนี่ตัวตัดก็จบเลยนะพี่ๆนี่หูปิ้นนะครับผม ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับถือว่าเหรียญสวยมากๆองค์ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อนออันนี้น่าจะเป็นยุคแรกๆของท่านเลยนะครับผิวหิ้งเลยนะพี่ๆสวยงามเป็นเหรียญหลวงพ่อนอฉลองอายุครบ79ปีนะครับอันนี้หายากและที่สำคัญเป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายสภาพสวยนะพี่ๆนี่คมชัดเดิมๆตัวตัดก็จบเลยนะพี่ๆนี่ตัวตัดจบเลยท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับสวยๆเลยแล้วก็เหรียญต่อไปเป็นเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มบล็อกแตกนะพี่นี่ไหลแตกนิยมถือว่าเป็นเหรียญนิยมของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเลยปี2518อันนี้เหรียญดูง่ายนะพี่เบสิกเลยนะครับผมนี่จะมีมะละมะละมะละขอบจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ตัวตัดก็จะประมาณนี้นี่จบเลยนะครับนี่ไหลแตกยาวๆนิยมสภาพสวยรมดำเดิมๆท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ก็พันกว่าๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็ลองสอบถามกันเข้ามาสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะพี่มีแผลแถบเดิมๆแผลแถบลูกเสือนะพี่ๆนี่อันนี้หายากเป็นเหรียญนะครับไทยช่วยไทยลูกเสือชาวบ้านชัยนาทอันนี้เอา500อันนี้ลองดูนะพี่หายากจริงๆนะครับสวยๆเลยและอันนี้นะครับ น่าจะเป็นพวกหลวงพ่อจงนะพี่ดินเก่าเลยนะครับอันนี้เอาแค่ บางคนก็ตีเป็นลองดูกันนะครับพี่ๆบางคนตีที่ไหนลองฝากแนะนำนะครับแต่เห็นเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อจงเลื่อมกรอบสแตนเลสอย่างดีอันนี้เอา400พอดินเก่าๆเลยเป็นสิงนะพี่ๆสิงเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับผมอันนี้เอาแค่200พอพี่ๆท่านใดเร็วท่านใดได้นะเหรียญไต่ฮ่องกงนะครับ อันนี้ก็หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเหรียญเล็กสวยๆผิวรุ้งเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เก่ากึกเลยพี่ๆเป็นเหรียญอำเภอบางกะปินะครับผมเป็นเหรียญพระวิโรกนาถราชนะพี่ๆนี่วัดพระไกรสอนนะครับ นี่ลองดูกันนะพี่ไปเห็นเป็นเหรียญเก่าปี15เอา300บาทพอเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับผมและนี้เหรียญหลวงพ่อแพรเอา200บาทพอเหรียญรัชกาลที่5หลวงพ่อแพร ที่ผมเคยได้แต่เนื้อเงินมานะพี่อันนี้ปี36อันนี้เป็นเนื้อชุบพวกนิกเกิลแล้วก็ชุบทองนะพี่ๆนี่200บาทพอแล้วกันไวๆกันนะครับแบ่งกันไปใช้แบ่งกันไปสะสมนะครับอันนี้เป็นพระยุคแรกของหลวงพ่อจรัญเลยเป็นเสมาชัยรุ่นนิยมเลยหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี2500นะอันนี้หายากมากๆนะครับผมนี่ผิวคือแบบโอ้โหเดิมๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับสวยๆเลยและอันนี้เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเต๋พี่ๆหายากหลวงพ่อเต๋คงทองนี่รูปเหมือนดูง่ายฝุ่นๆบ้านๆพระสวย มีหน้ามีตาหลังยันนะครับนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันอันนี้ก็หลักร้อยนะหลักร้อยปลายๆและอันนี้หลวงพ่อเย็นหลวงพ่อเย็นเอา400พี่ๆหายากสมเด็จฝังตะกรุดนะครับพบเจอน้อยมากๆนะครับหลังพอนะครับผมหลวงพ่อเย็นวัดสระประเรียงแนะนำให้เก็บเลยมาจริงพี่ๆเพราะท่านก็เป็นเกจิร่วมสมัยของหลวงพ่อกวยนะครับวัดอยู่ตรงข้ามกันเลยพี่ๆนี่เป็นสมเด็จแกะบล็อกได้โอ้โหสวยมากมวลสารแน่นๆเลยนะครับและนี้น่าจะเป็นพวกหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับนี่พระพุทธศรี หยมุนีนะครับวัดสุทัศน์ปี 16 พวกหลวงปู่โต๊ะพวกอะไรนะครับตาสัญลักษณ์ตาพปรด้วยนี่อันนี้เอา300พอเนื้อนวะนะครับหายากสมเด็จเก่าพี่ๆเอา300บาทพอไม่ทราบที่ไม่มีหักไม่มีซ่อมเนื้อมวลสารดีมากนะครับผมนี่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับขอสัก300วันนี้ราคาเบาๆเนาะพี่ๆหลวงพ่อกิ่มเอา300บาทพอพี่ๆเล่นกันเกินแน่วัดกลางนะครับซึ่งเป็นเกจิดังของจังหวัดอ่างทองนะพี่หลังตะกรุดเลื่อมเดิมเลยราคานี้ไม่มีแน่300จีวรเหลืองนะครับแล้วหลวงพ่อสมเอา300บาทพอเป็นครัวไอโต้นะครับหลวงพ่อสมหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปลุกเสกหลวงพ่อถิ่นหลวงพ่อขอมโอ้โหเยอะมากๆนี่สวยลงทองเดิมด้วยสภาพสวยเลย300บาทพอและหลวงปู่ทวดก็เอา300บาทพอรอสอ200ปลุกเสกโดยพระจันนองนะพี่นี่สวยปิ๊งเลยเตารีดเล็ก300บาทนะครับวันนี้แบ่งปันกันจริงๆนะพี่ๆห้ามพลาดกันเลยและอันนี้ก็ เอา300บาทพอเป็นวัดปทุมรัตนารามนะพี่เป็นบ้านแพ้วสมุทรสาครเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดสวยมากพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ โหเอาไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ ล่วงนะครับ กรอบล่วงนี่สวยมากเลยพี่ๆเป็นเหรียญผ่าปากด้วยแกะทำพิมพ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้สวยๆ300บาทพอวัดปทุมทองนะพี่ๆสมุทรสาครได้ข่าวว่าเป็นพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆพี่ๆราคานี้ถือว่าโอ้โหถูกมากและนี่รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนห้ามพลาดเลยหล่อโบราณรุ่นนิยมปี49นี่รูปหล่อโบราณซองเดิม ซองเดิมๆเลยสวยมากๆนะครับ นี่มีขี้เบ้าเดิมๆด้วยนะครับท่านใดชอบก็เอา400บาทพอพี่ๆราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะไม่มีแล้วนะพี่ๆมีหมายเลขมีอะไรเนื้อทองผสมทองระฆังนะพี่ๆนี่สวยมากๆหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นนี้นะครับองค์ต่อไปเป็นเตารีดเนื้อเงินเตารีดเนื้อเงินก็พบเจอน้อยนี่รุ่นเมตตาบารมีนะพี่ๆสวยซองเดิมเหมือนกันนี่เตารีดเนื้อเงินสวยๆท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยปี 2554 มีหมายเลขมีโค้ดครบถ้วนเลยสภาพแบบแชมป์เลยนะครับออกจากวัดน่าจะเป็นพันแล้วนะพี่ๆแต่เราลองว่าราคากันดูนะครับและอันนี้ก็เป็นสิงห์เนื้อเงินสามกษัตริย์สิงห์มหาบารมีปี 48 นะครับหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้เป็นเนื้อเงินสามกษัตริย์อันนี้รุ่นนิยมเลยนะพี่ๆสวยมากแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้งามมากๆนะครับนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆซองซีลเดิมๆนะครับพี่ๆสององค์สุดท้ายนะครับเอาองค์ละ300บาทพอเป็นพระชัยวัฒน์พุทโธหลวงพ่อเอียดนะพี่ๆนี่วัดไผ่ล้อมอยุธยาสวยพระชัยวัฒน์สวยมากพี่ๆแนะนำเลยทำแบบพระชัยวัฒน์ชินบัญชรหลวงปู่ทิมเลยนะนี่ราคานี้ถือว่าถูกมากพี่ๆสวยๆเลยแล้วอันนี้เดี๋ยวให้ดูพระกิ่งนะพระกิ่งน่าจะเป็นรุ่นแรกๆด้วยนะพี่ๆปี39นี่พระกิ่งก็สวยนะครับ นี่ท่านใดชอบก็ห้ามพลาดเลยหลวงพ่อเอียดเอาองค์ละ300ลดไม่ได้นะพี่ๆลดไม่ได้แล้วนะออกจากวัดก็เกินแล้วนะครับผมนี่สวยมากๆก็พร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับผมยังไงวันนี้นะครับพี่ๆฝากกันด้วยนะครับมารับชมฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยยังไงผมก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมทุกๆวันนะครับยังไงก็ขอจบ EP นี้นะครับพี่ๆเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ